โอ้โห พี่น้อง อะไร นี่ โห นี่ค่ะเห็ดผึ้งอร่อยนะคะ นี่ตัวเนี้ย ย่างผ่าน สวยๆค่ะ ไม่ผ่าน แล้วก่อนพี่น้อง โอ้ย ถ่ายรูปยัง เห็นบ่ เอา บ่เห็นเฉย เดินนี่เป็นเตินเห็ด Black Trumpet หมดเลยจ้ะ แต่ว่าสาวลำเคยเก็บ เอ้ย เคยซื้อแบบแห้งพี่น้อง ซ้ำนี่แหละ 7 เหรียญจ้ะ 7 เหรียญสหรัฐจ้ะ แพงอยู่เนาะ น้อยๆก็ นี่ค่ะ เอ้ย สิตั้งกล้องยากแหน่จักหน่อยพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นเขา เป็นชันค่ะ ก็จะมีการเสียเวลาในการตั้งกล้องนี่แหละค่ะ เห็นบ่ บ่เข้ากล้องเฉยเลย <laughs> เห็ด อุ้ย จุ่มงามแฮง ยังบ่อยากเก็บเลย อยากให้เพิ่นใหญ่ เนี่ย งามอะ เอาเลยค่ะ ดอกงามงาม พี่น้อง <laughs> สิถือกล้องอัน ดึงเห็ดขึ้นมาก่อน ถือโทรศัพท์ พุ้นน่ะ เห็นบ่ พุ้น ตั้งโดดปอดอยู่พุ้น ดูเงี้ยดึงเอาดึงก็เอาใส่ตะกร้าไปตัดที่บ้านมันเนี่ย อุ้ยอุ้ย นี่ค่ะ ดอกที่สวยที่สุดสุดสุดแบบนี้แหละจ้ะ เฮ้ย มันหลายโพดเก็บบ่เบิด สิเก็บใส่ตะกร้าเอาเลยได้อค่ะ เสียเวลาตัดแหม่ แต่ว่าก็สิ ไปตัดอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะบ่ไหวแล้วค่ะ เวลามันอันตัดน้ำแล้วมันตั้งกล้องมันเสียเวลาพี่น้อง เก็บเห็ดเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวจะเก็บใส่ไปตัดอยู่บ้านแล้วจ้ะ เบิ่งเห็ดค่ะ เพราะว่าเห็ดมันหลายหลายค่ะ นี่ย่างผ่านมาก็หลายเด้อค่ะ ย่างผ่านมาก็ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็เลยต้อง เนี่ย เก็บแบบนี้ก่อนเลยค่ะ ไม่ไหวแล้ว คลิปก็สิยาวอีกแหละ ถ้าแม่นตัดไปนำก็ได้ เอาไปตัดที่บ้านจ้ะ เพราะตอนนี้เริ่มค่ำแล้วค่ะ คนกลับหมดแล้ว เงียบมีซีรี เขาเก็บเห็ดเพลินค่ะ อย่าบอกดิ โอ้ พี่น้อง นี่ เห็ดอันนี้ก็มีเหรอ จ้า โอ้ยกำลังออกพี่น้อง โอ้ยตายแล้ว เดี๋ยวรอพี่น้อยมาดูด้วย โอ้โห ปลาเห็ด Black Trumpet ทั้งนั้นเลยค่ะ ตรงเนี้ย หันหลังไปพี่น้องเอ้ย พืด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 เต็ม แล้วข้างหน้าก็เต็ม โอ้ย เดี๋ยวยังมีเห็ดอันนี้มาอีก เดี๋ยวรอพี่หน่อยมาก่อนเนี่ยค่ะ เห็ด yellow foot ค่ะ เห็นปะ ว้าว เราเคยเห็นแต่ทางยุโรปเก็บ นี่เขามีแต่พี่น้อง แต่ยังน้อยอยู่จ้ะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ค่ะ ดอกใหญ่เพิ่นแม่นบ่แต่ว่าต้องให้พี่น้อยเพิ่นมา ซอยเบิ่งก่อน <laughs> นี่ค่ะ เนี่ย แต่ว่าจะบ่หลายนะ จะบ่หลายมีแต่ Black Trumpet ละหลายอ่ะ เก็บต่อ เบิ่งค่ะ เห็นปะ เห็ด เปียกหมดแล้ว เปียกก็บ่ เงึดค่ะ เห็ดหลายปานนี้ ขึ้นราบ่เอาแล้วค่ะ ขึ้นราแล้วบ่เอา โอ้โห ดอกเล็กๆ เอาไว้ก่อนเนาะ แต่มารอบหน้าค่อยเก็บ เนี่ย มิน่าล่ะ บางคนเขาโพสต์ในกลุ่มเห็ด พวกฝรั่งเขาโพสต์กันนะ เขาบอกว่า <laughs> บ้านเขาหลายหลายแฮงหลาย เขาเอาบ่เบิด ใผอยากได้ก็มาเก็บเอา เขาว่าจั่งซี้แหม เออ เนี่ย ครั้งแรกที่เราเห็น อยากจะพูดแบบนั้นเลย คือเยอะมาก เนี่ย เห็นปะ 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 ไม่ได้พูดเล่นเด้อค่ะ บ่ได้เว้าเล่นเด้อค่ะ พุ้นค่ะ แล้วแนมขึ้นไปข้างเทิงค่ะ โอ้ย บ่อึดค่ะ โอ้ย จนได้บ่ต้องตัดขาแล้ว เอาบ่ไหว เนี่ย เนี่ย ดูสิ นี่ขาตัดขาซื่อๆ เด้อนี่ ถ้าบ่ตัดขาแล้ว โอ้ย เก็บโยน เก็บโยนนี่ เต็มตะกร้าตั้งแต่ <laughs> ครึ่งทางแล้วค่ะ เบิ่งค่ะ เห็ดเผิ้งตัวนี้ก็ออกหลาย แต่ว่าแก่หมดแล้วจ้ะ อยากพาพี่น้องชมป่าเห็ดไปฮอดพุ้นนะ พุ้นนะ ทางพุ้นก็บ่แน่ใจ โอเคค่ะ เดี๋ยวเฮากลับไปหาดอกใหญ่ๆ เฮาจ้ะ ตัวนี้ก็มีคือกันดอกใหญ่ ตรงเนี้ย เห็นปะ โหย เห็ดอะไรมันจะสวยขนาดนี้ เบิ่งดอกน้อยๆ ค่ะ เห็นปะ อันนี้ปกตินี่บ่น้อยเด้อค่ะนี่ ปกติแต่ก่อนนี่เก็บแล้วค่ะ บ่น้อยเด้อนี่ ฮะ ตอนนี้บอกว่าดอกเล็กแล้ว เต็มไปหมดเลย มุมนี้ค่ะพี่น้อง มุมที่ถ่ายให้เบิ่ง โอ้ย นึกว่าคนเขากลับบ้านยังบ่กลับจ้ะ กระเป๋าห้อยไว้แต่ทางเข้าพุ้น เบิ่งเบิ่งค่ะ สวยบ่ ให้เบิ่งแต่ไกลๆ บ่ได้ให้เบิ่งใกล้ๆ จักเทื่อ เบิ่งค่ะ อยากให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ถ่ายรูปจักหน่อยหนึ่ง นะคะ โยนใส่รถ บ่เป็นหยัง บ่แตกค่ะ อุ้ย เหี่ย <laughs> กระเด็นออก ดอกน้อยค่ะ ส่ำนี้น้อยแล้วตอนนี้ เราต้องเอาใหญ่ๆ ขากลับก็สิเห็นอีกติ อันนี้ก็บ่ทันได้ใหญ่ดอก แต่ว่างาม เอาไว้ก่อน นี่ก็อยู่ทั่วคือกัน ทั้งแก่ทั้งอ่อนนะ ย่างผ่าน สวยๆ ค่ะ ไม่ผ่าน ผ่านไม่ได้ค่ะ ดอกสวยๆ เนาะ เยอะมาก ขอบอกว่าเยอะจริงๆ อุ๊ย ร่วง เล็กๆ ตัวนี้จะเละ โอ้ย ร่วง อ๋อ หลุดมือ โอ้โห ดอกใหญ่ๆ เอาดอกใหญ่ๆสิ ที่ฉันไปเก็บทำไมดอกเล็กเนี่ย โอ้ย หลงลืมอยู่เรื่อยเลยค่ะ เพราะว่ามันสวยแล้วก็อดเก็บมันบ่ได้ ว้า เธอจะสวยไปไหนเนี่ย อุ้ย ตก เบิ่งค่ะ ดอกน้อยๆ เอ้ย ดูดิ เห็นดอกใหญ่ก็อดเก็บไม่ได้เนี่ย ถ้ามันแห้งหรือว่าจั่งใดโดนน้ำแล้วมันจะเละจั่งซี้อะจ้ะ ดอกแห้งเพิ่นน่ะ ยากกับขากล้อง บ่ได้ใช้หรอก เพราะว่าจะดึงเอา แล้วก็โยนเลย <laughs> ลงตะกร้าไปเลย ปีนเขา อันนี้เห็ดอีหยังนี่ <laughs> มันบ่แม่น Black Trumpet ตัวเนาะ Black Trumpet มันเป็นฮู โอ้ อันนี้ก็กินได้ใช่ไหม นี่ไง ดูมันลายเหมือนเห็ดไอ้มันปูเลยจ้ะ แต่มันเป็นกอ อยู่บ้านสาวลำก็ขึ้นคือกัน แต่อันเนี้ยดอกใหญ่แล้ว เดี๋ยวต้องไปหาในหนังสือว่ามันมีบ่ ขึ้นเป็นกอเลยพี่น้อง เอาไปก่อน เพราะว่ามันลักษณะแบบเห็ดมันปูอะจ้ะ เนี่ย เห็ดมันปูดำ เดี๋ยวต้องส่งไปถามในกลุ่มเห็ดฝรั่งอีกเทื่อนึงอะจ้ะ เออ นี่ เห็นไหม เออ บ่เคยเห็นเห็ดมันปูสีนี่ เนี่ยค่ะ แต่เราไม่มีไอ้นี่แหม ถุงแยกแหม แต่มันไม่ได้เป็นพิษหรอกเนี่ย เห็ดมันปูแท้ๆแหละ เนี่ยค่ะ นี่สาวลำบ่กินเด้อค่ะ เห็ดหาด มาเจอเห็ดผึ้งหวานของเรา นี่ค่ะ สวยด้วย แล้วก็นี่ค่ะ เห็ดแตรดำน้อยค่ะ แล้วก็ใส่ โอ้ย ไปเห็นเห็ดผึ้งอันนี้อีกแล้ว อุ้ย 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 นี่ เห็ดอร่อยเรา สีม่วงๆ แดง ขาแดงๆ ที่จริงขาเพิ่นต้องแดงกว่านี้ ขาม่วงคือจั่งซี้นะ แต่ว่ามันเป็นอันเดียวกันละจ้ะ เห็ดผึ้งก่อน โอ้ย แก่แล้วบ่เอา ว้าว เห็ดอันนี้ไหม เห็ดหาดไหม ดอกบักใหญ่ แต่เอานี้ <laughs> นี่ ดอกหนึ่ง โอ้ย สองดอก สามดอก อ๋อสาวลำจำได้แล้วสาวลำเคยเห็นบ่าวยงเพิ่นเก็บนี่หัวแบบนี้แหละ แม่นบ่พี่น้อง เนาะอุ้ยออกหลายเลยค่ะ นี่ พุ่นน่ะ อันนี้เห็ดหาดเห็ดหาด ดอกน้อยๆนี่เห็ดหาด เนี่ยดอกบานเพิ่น เห็ดผึ้ง ตองค่ะเอ้ยไม่ใช่ อันนี้สาวลำนะไม่ค่อย ที่จริงมันก็น่าจะกินได้อยู่ในหนังสือก็เห็นแหละ แต่ว่าไม่ค่อยอยากเก็บ ต้มแล้วมันเป็นสีชมพูนะพี่น้อง แต่มันน่ากินมากเลยนะ มันน่ากินมากเลยเนี่ย นี่อันนี้ค่ะ สีม่วง โอ้โห เห็ดอันนี้กำลังขึ้นอยู่นี่เพิ่งอีกชนิดนึงแล้วค่ะ เดี๋ยวสาวลำเคยให้เบิ่งอยู่ ลงไปยังเนาะ เห็ดผึ้งชนิดนี้ family ชนิดนี้มันมีหลายสีจ้ะ อันเนี้ยกินได้บ่ขมจ้ะ เราจะ บานเบ้อเร่อเทอโอ้ย เอ้าเละซะนี่ ปล่อยเป็นเชื้อ นี่ดอกน้อยเพิ่น ตรงนี้เด้พี่น้องที่สาวรำเห็นเห็ดเตะดำ เห็นคือปลาหลาย เห็นอยู่ทั้งพุ่นก็เห็นอยู่พุ่น พุ่นอยู่ทั้งพุ่น น้อยๆห่างๆแน่ ฝนลงเม็ดล่ะ ฝนเริ่มแล้ว โอ้ยพี่น้องอึบอึบ นั่งเจ็บ ใช่จ้ะพี่น้องฝนตกแล้ว โอ้ยอันนี้เห็ดสาวโก หัวสิทิม อันนี้เห็ดนี่ค่ะตามเก็บเห็ดผึ่งอันนี้อีก ออกดีแท้ๆ มีอีกไหม ต้นไม้หัก พี่น้องอ่อนๆเลย จ้ะ เบิ่งค่ะเต็มตะกร้าแล้วเด้ ผึ้งเฒ่าหรอ ตัวนี้เปรี้ยวเด้อค่ะพี่น้อง ต้องต้มน้ำทิมเด้อค่ะ ถ้าบ่ต้มน้ำทิมเนี่ยเจ็บท้องท้องเสียสาวน้ำกินแล้วเจ็บท้องท้องเสียคนถาดอ่อนเลยค่ะ พี่น้องมันปูดอก ขึ้นมาใหม่อ้วนๆเลยจ้ะ เนี่ย โอ้ยชนิดนี้ซะด้วย แบบกีบหลอกค่ะแบบนี้แซ่บเนาะมันจะกรุบกรุบมันจะนุ่มๆกว่า อันนึงค่ะอีกอันนึงมันก็ smooth อ่ะมันก็แซ่บคือกันแต่อันนี้มันจะนุ่มกว่า ขมหรือเปล่าเนี่ยสีเข้มแบบเนี้ย <laughs> เห็ดแบบนี้แหละค่ะเป็น มันมีหลายสีมากเลยค่ะ เห็ดอันนี้ เห็ด family ตัวเนี้ยอันนี้ก็ออกอยู่ทั่วเลย จ้ะพี่น้องเก็บอันนี้ไปต้มเบิ้งเข้มๆนี่เพิ่นจะขมบ่ อยากจะ มันหลายๆ ดอกเพิ่นงามจ้ะ อุ้ย ดิน หัก ใส่ เป็นยังไง โอ้ ฝนตก พี่น้องฝนตกแล้วกลับบ้าน เต็มตะกร้าแล้วจ้ะ อย่ามาเก็บอีก เพราะว่าเหลืออีกเยอะแล้วค่ะเก็บบ่เบิด ค่ะพี่น้อง เห็ดแตรดำเด้อค่ะนี่ มองจอดรถพี่น้องแต่ว่า เขา ย่านเขาฉีดยาหรือว่าใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยอะ แต่ว่าจะเอาไปเฮ็ดพันธุ์จ้ะ นี่โอ้โห เบิ่งค่ะ สวยงามมากเนี่ยค่ะหัวแบบนี้ ปิดปิด โอ้โหเห็ดไหม เบิ่งพี่น้อง หมด โอ้ยน้อง อันนี้เห็ดคลีนเด้อค่ะคลีนน่าจะเป็นคลีนเนาะ น่าจะเป็นคลีนโบลิสนะฝนตกแล้วจ้ะกลับบ้านไป จ้าเพื่อนๆตอนนี้ครับรถมาถึงบริเวณ ทางเข้าบ้านจะแนมลงมา เห็นนี่จ้า lobster โอ้โห ไปนู่นก็ได้ lobster กลับมาก็ เจอ lobster ดอกสวยๆเลยค่ะ กำลังพอดีจ้ะกำลังดีเลย อุ้ยเห็ดเพิงค่ะเห็ดเพิงไรเห็ดเพิงไร นี่ โหนี่ค่ะเห็ดเพิงอร่อยนะคะนี่ตัวเนี้ย เห็ดเพิงตัวนี้ค่ะเห็ดเพิงตองนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือสมบูรณ์มากเลยอะดอกที่สมบูรณ์มากๆที่เห็นมานะสวยมากๆเลยจ้ะ ค่ะจะดึงน้อยๆ อันนี้สมบูรณ์นี่ค่ะเดี๋ยวจะไปเอา เห็ดอันนี้ค่ะเห็ดละโงก นี่ <laughs> ขับรถผ่านถอยรถกลับมาใหม่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดละโงกก็ยังเหลืออยู่จ้ะ อุ้ยไม่ได้เอามีดมาด้วยค่ะนี่ค่ะเป็นจังซี่ กว่าจะนั่นมันก็ บานจ้ะมันจะบานมื้อแลงนี่แหละ อีกบ่กี่ชั่วโมงนี่มันก็บานจะ ปกติเทื่อแรกที่มานี่ร้านนี่ค่ะเต็มเลยเห็ดละโงกแต่ว่าตอนนี้บ่เห็นจ้ะแต่บ่ได้เก็บแล้วค่ะตอนนั้น ก็รอกินหมด โอ้ย ดูสิ โอ้บังค่ะพี่น้องเห็ดละโงกเพิ่นเอ้ยไม่ใช่เห็ดอะไรนะ เห็ด lobster สปอร์เพิ่นออกค่ะเห็นไหมสปอร์ต้องเป็นสีขาว นี่ค่ะ อันนี้เห็ดแตรดำที่ได้แล้วค่ะเด้อ ดูค่ะ เต็มตะกร้าเลยจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนี่ยค่ะ เห็นบ่ เก็บเมื่อกี้นี่ ปิดคลิปแล้ว ค่ะ เห็ด lobster แล้วก็เห็ดผึ้งเนี่ย ดอกนี้สุดยอดมาก แต่ว่าบ่กล้ากินหรอกค่ะ เพราะว่ามันขึ้นนำหม่องอันจอดรถค่ะ ขี้หมาแน่เอ่ย แล้วก็ย้านเขาฉีดยาฉีดหยังนำนะ แตดำแล้วจ้ะ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดมันปูอีกชนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะไปดูให้ ในหนังสือน่าจะมีอยู่จ้ะ ความสะอาดเห็ดแตดำจ้ะ ดูค่ะพี่น้อง มาหยังนี่ จะมืดแล้วหาที่นอนจ้ะพี่น้อง บ่เข้าไปในบ้าน สิหาที่นอนสูงๆจ้ะพี่น้อง มื้อนั้นนอนตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ไหน เข้าไปละ นอนตรงนั้นละจ้ะ แต่บัดนี้แฟนหาทั่วแล้วค่ะ สาวลำไปเฮ็ดงาน ว่าแม่นอีหยังกินไปค่ะ พากันแล่นส่องไฟฉายเข้าไปในป่าค่ะพี่น้อง ที่ใดๆมันนอนอยู่นี่ค่ะ แฟนย้านสาวลำอันเครียดนะคะ เพราะว่ามันโดนกินไปตัวหนึ่งแล้ว สาวลำอันเครียดให้เพิ่นนะจ๊ะ <laughs> ชาโคมาทำไมลูก ชาโคสุดหล่อ เดินไปเดินมา หาที่ขึ้น มันขึ้นบ่ได้เด้ มันบ่มีหม่องขึ้นเด้อลูก เอาอี มันก็ นี่มันเห็ดสิมา เบิ่งติล่ะ มันได้ยินเสียงเฮา มันก็สิมานำอีกต่างหาก ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เฮ็ดความสะอาดเห็ดแตดำนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เห็ด lobster ต้องเฮ็ดด้วยคือกันจ้ะ นี่เห็ดผึ้งนิดนึง ทำเสร็จแล้ว อันนี้ค่ะ งานหนักเลยค่ะ นี่ค่ะ ยังหลายเลยเนี่ย เต็มตะกร้าเลย เดี๋ยวมื้ออื่นไปเก็บอีกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บอีกค่ะ หลายแฮง ถ้าเพิ่นบานเบิดที่จริงก็ อุ๊ย อุ๊ย ถ้าเพิ่นบาน นี่มันยังดอกน้อยแน่อยู่จ้ะ ถ้าบานเบิดคือจั่งอันดอกจั่งซี้ค่ะ มันสิเก็บง่ายแล้วก็หลายคือหลายคักเลยล่ะจ้ะ ตะกร้าเบ้อเร่อเลยจ้า เห็ดแตดำของเรา เก็บวันเดียวนะคะเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอาอีกสักตะกร้าหนึ่งเนาะ เต็มชั้นเลยจ้า เก็บทีเดียวใส่ตู้ไม่หมด ตอนนี้เราก็ถึงตอนเช้าละ ดูค่ะ เห็ดที่เราตากแห้ง <laughs> ดูสภาพเห็ด จากที่สวยๆ พอตากเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เหลือแค่นี้เอง จากที่ตะกร้าเบ้อเร่อ ตากแล้วเหลือเท่าไหร่เอ่ย โอ้โห โอ้โห มันแห้งมากเลยนะเนี่ย เพราะว่ามันเป็นสีดำเนาะ มันแห้งแล้วมันก็เลยดำนะคะพี่น้อง แต่ก่อนเก็บมามันจะเป็นแห้งๆ เนาะ แบบสีบ่ มันก็จะเป็นเทาๆ จั่งซี้ค่ะ นี่ขนาดดอกใหญ่ก็มีเด้อนี่ แห้งแล้วนิดเดียวเอง แต่ว่าแห้งก็ดีค่ะ เพราะว่าแห้งๆ ก็ดี มันจะได้บ่ชื้น เวลาเราเก็บเนาะ อันนี้แค่ถาดแรก เดี๋ยวเราไปดูว่าเรามีจักถาดจ้ะ ห้าถาดเด้อค่ะพี่น้อง อยู่นี่สี่ถาด เต็มๆ กันทั้งนั้นเลยจ้ะ ดู อันนี้ล้น อันนี้เต็มๆ เลยจ้ะ อันนี้ห้าถาดแบบนี้เลยค่ะ มาเบิ่งอันนี้ โอ้โห ดูค่ะ มีสามถาด แล้วเราก็จะเอาใส่ถุงซิปล็อก แล้วก็ใส่โตกันชื้นค่ะพี่น้อง ดูดกันชื้นเนาะ